สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ ก็ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่เข้ามาเมตตาป้อนผลไม้นะคะ น้องช้างนะคะ ทั้ง4เชือกนะคะ แต่ตอนนี้น้องจักรีไปป่าแล้วนะคะ เหลืออยู่3เชือกนะคะ ก็จะให้พี่พลอยกินนะคะ นี่นะคะ พี่ปอโยนให้กิน ปกติเราใส่ตะกร้าพอ ให้ลุงด้วย กินใหญ่เลย อารมณ์ดี เอา ตะกร้าหัก ตะกร้ากล้วยหักแม่ ขอบคุณคุณแม่ลีลาวดีนะคะ ขอให้คุณแม่มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการขอให้ร่ำร่ำรวยๆยิ่งขึ้นไปนะคะ เงินไหลนองทองเต็มบ้านนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ เร็วๆนะคะ อันนี้เป็นช้างตกมันนะแม่ มันก็จะเลอะๆสกปรกนิดนึงนะคะ
เก็บไม่ได้
เก็บไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาห่วงอาณาเขตของเขานะคะ
เบื่อทางเด้
ไปทาง บ้านเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ฝนตกทุกวัน เฉะ ไม่มีบูทก็ตีนเปื่อยนะคะ เพราะว่า นี่ ตีนเน่า เพราะว่ามันเป็นอะไรนะ น้ำฉี่นะคะ ฉี่ช้างอึช้างนะคะ ไปบลอเล่คนปอนกล้วยไหม ดูนะ อาหารช้างเราก็ได้จากโครงการนะคะ ที่แจกนะคะ 3 เอาเสร็จแล้ว <laughs> หนูยังเดินไม่ถึงเลยแม่เขาป้อนเสร็จแล้วอะ
ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำๆรวยๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นหญ้าแจกนะแม่ แล้วส่วนนั้นก็เป็นแปลงหญ้าที่เราเพิ่งปลูกนะคะ ได้น้ำฝนก็เขียวนะคะ ให้โตทัน เพราะว่าที่เราต้องปลูกหญ้าบังไว้นะคะ บังเพราะว่ามันติดถนนเนาะแม่นะคะ แล้วก็ จะไม่ให้คนเดินเข้ามาถึงตัวน้องช้างนะคะ เวลาเราไม่อยู่นะคะ เพราะว่ารั้วที่ทำไว้น่ะ มันพังหมดแล้วนะคะ รั้วที่ทำไว้พังหมดแล้วนะคะ ก็เลยใช้ วิธีการปลูกหญ้าบังน้องช้างนะคะ เพื่อที่ไม่ให้เขาเดินเข้ามาหาน้องช้างเวลาพ่อควานแม่ควานไม่อยู่ไปตัดหญ้าไปหาอาหารให้น้องช้างประมาณนี้นะคะ ก็สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ที่เมตตาน้องช้างนะคะ ทั้ง3เชือกนะคะ อีก1เชือกเข้าป่านะคะ น้องจักรีเข้าป่านะคะ ไปหา กิ่งไม้ใบหญ้านะคะ รากไม้ทานนะคะแม่ เพราะว่า มันก็จะทำให้น้องไม่ท้องอืดไม่ท้องเฟ้อแล้วก็น้องก็จะได้แข็งแรงนะคะด้านไหนที่เข้าป่ากลับมาน้องจะหลับเร็วมากนะคะเพราะว่าอิ่ม <laughs> อิ่มนะคะกินอิ่ม นะคะ บางทีก็ไปอันเนี้ยไปแถวป่าไผ่ไปกิน หน่อไม้ประมาณนี้นะแม่นะ นะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะคุณแม่จ๋ากินใหญ่เลย นะคะพี่ปอวางไว้ให้ก็กินนะคะ นี่นะคะผลไม้10ตะกร้าน้องช้าง3เชือกนะคะ อร่อยไหมพี่พลอยอารมณ์ดีแล้วพี่พลอยได้กินกล้วยแล้ววันนี้ คนสวยเราได้กินกล้วยแล้ว สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ขอให้คุณแม่ลีลาวดีมีแต่ความสุขความเจริญนะคะคิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะคุณแม่คะ นะคะก็กราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะที่แวะเข้ามาเมตตานะคะครอบครัวของพังพลอยน้องจักรีนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแม่จ๋า แล้วก็จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ